ณวังหลวงแห่งต้าเหลียงอันยิ่งใหญ่ ดินแดนที่ซึ่งอำนาจหอมหวานราวน้ำผึ้ง แต่ก็คมกริบราวน้ำแข็งพันปี เบื้องหน้าคือความสงบสุขที่ฉาบทาไว้ด้วยทองคำและผ้าไหมเนื้อดี ม่านหมุกที่ส่องประกายระยับ กลับซ่อนไว้ซึ่งเงาแห่งคมดาบ รอยยิ้มที่อ่อนหวานของเหล่าสนมกำนัน อาจอาบไว้ด้วยยาพิษที่ร้ายกาจที่สุด บนกระดานหมากล้อมแห่งอำนาจที่เดิมพันด้วยบัลลังก์โลหิต บุรุษหนึ่งคือองค์ชายผู้ถูกลืมเลือน ใช้ความอ่อนแอเป็นเกราะกำบัง ใช้โรคภัยเป็นม่านหมอก เพื่อซ่อนคมเขี้ยวของพยัคฆ์ร้ายไว้ภายใต้รอยไอที่แผ่วเบา สตรีหนึ่ง คือแพทย์หญิงอัจฉริยะ ก้าวเข้าสู่กรงทองด้วยสองมือที่ว่างเปล่า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยไฟแค้น เพื่อซ่อนดาบที่คมกริบไว้ในดวงตาที่สงบนิ่ง เมื่อโชคชะตานำพาสองเงาที่ซ่อนคม ให้โคจรมาพบกัน เปลวไฟแห่งการแก้แค้นจะแผดเผาราชสำนักให้มอดไหม้ หรือจะหลอมรวมสองหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียว ขอเชิญท่านผู้ชม ร่วมเป็นสักขีพยานในมหากาพย์แห่งการชิงไหวชิงพริบและความรัก ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดและแสงจันทร์ใน เงาจันทร์บัลลังก์เลือด
บทที่1ฉบับเต็ม เหมันในตำหนักเย็น ลมเหมันระลอกแล้วระลอกเล่า พัดผ่านยอดหมู่พระที่นั่งในวังหลวงแห่งนครจินหลิง นำพาไอเย็นที่เสียดแทงไปทุกอนู แต่สำหรับตำหนักไท่เหอที่ตั้งอยู่เกือบจะท้ายสุดของเขตพระราชฐานชั้นในแล้ว ลมหนาวนำมาเพียงความเงียบงันและความอ้างว้างที่จับต้องได้ ที่นี่คือตำหนักที่ถูกลืมเลือนโดยกาลเวลาและผู้คน เป็นที่พำนักขององค์ชายสามเซียวจินเหยียน พระโอรสองค์เดียวที่ประสูติจากเหวยเจ้าอี อดีตพระสนมเอก ผู้สิ้นพระชนไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ภายในห้องหนังสือ แสงตะวันยามบ่ายทำได้เพียงทอดลำแสงสีซีดจาง ผ่านบานหน้าต่างไม้สลักลายเมฆา ควันสีขาวจากเตากำยานรูปกิเลนทองเหลือง ลอยอ้อยอิ่งเป็นสาย กลิ่นไม้จันหอมละมุนช่วยขับไล่ความชื้นเย็นในอากาศ แต่ไม่อาจขับไล่ความเดียวดายที่เกาะกุมอยู่ทุกหนแห่งได้ บนโต๊ะไม้สาหลีตัวใหญ่ ร่างในอาภรณ์ผ้าไหมสีขาวบริสุทธิ์นั่งนิ่งสงบ นิ้วเรียวยาวราวกับลำเทียน จับพู่กันขนกระต่ายไว้อย่างมั่นคง ปลายพู่กันที่ชุ่มหมึกดำขลับ ตวัดลงบนกระดาษส่วนเนื้อดีอย่างนุ่มนวลและชำนาญ ภาพกิ่งเมที่กำลังผลิดอกท้าลมหนาว ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละเส้นสาย ลายเส้นนั้นทรงพลังแต่งดงาม สะท้อนภาพของกิ่งก้านที่บิดเบี้ยว แต่ไม่ยอมหักงอ และดอกเมสีชมพูระเรื่อที่เบ่งบานอย่างทรนง ข้างกายของเขาคือขันทีเฒ่าหลี่กงกง ผู้ที่ติดตามรับใช้มาตั้งแต่พระสนมเอกยังทรงพระชนอยู่ เขายืนสงบเสงี่ยมราวกับรูปสลัก รอคอยจนกระทั่งองค์ชายวางพู่กันลง จึงค่อยๆก้าวเท้ารินชาร้อนลงในถ้วยกระเบื้องอย่างแผ่วเบา หลี่กงกงพูดว่า ฝีมือวาดภาพขององค์ชายช่างล้ำเลิศขึ้นทุกวัน ราวกับมีชีวิตจริงๆพะยะค่ะ เซียวจินเหยียนตอบว่า ก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ข้าทำได้ดีเท่านั้น ท่านลุงหลี่ เขาไอออกมาสองสามครั้ง เสียงแหบโหยและสั่นพร่า อากาศเช่นนี้ ข้างนอกมีเรื่องใดน่าสนใจบ้าง หลี่กงกงพูดว่า ทูลองค์ชาย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมพะยะค่ะ เพียงแต่เมื่อเช้านี้ องค์รัชทายาทเพิ่งเสด็จกลับจากการตรวจราชการหัวเมืองทางใต้ ได้ยินว่าท่านทรงแก้ปัญหาเรื่องการชลประทานได้สำเร็จ สร้างผลงานใหญ่หลวงนัก ฮ่องเต้ทรงพระทัยยิ่ง มีรับสั่งให้จัดงานเลี้ยงฉลองในอีก3 วันข้างหน้าพะยะค่ะ เซียวจินเหยียนตอบว่า เช่นนั้นหรือ พี่ใหญ่ทรงปรีสามารถเสมอต้นเสมอปลาย สมแล้วที่เป็นเสาหลักของแผ่นดินต้าเหลียง หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ล้วงหยิบม้วนกระดาษเล็กๆ ที่ถูกม้วนอย่างดีออกมาจากแขนเสื้อ เขาคลี่มันออกอย่างเชื่องช้า ในนั้นมีเพียงตัวอักษรสี่ตัวที่เขียนด้วยลายพู่กันแข็งกร้าวว่า เหยี่ยวคืนรัง สารทิศใต้ เพียงชั่วพริบตา บึงน้ำที่นิ่งสงบในดวงตาของเซียวจินเหยียน พลันปรากฏประกายคมปลาบขึ้นมา ก่อนจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว จนคล้ายกับเป็นภาพลวงตา เขากำกระดาษแผ่นนั้นไว้ในฝ่ามือจนมันยับยุยี่ ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปยังเตากำยาน แล้วปล่อยมันสู่เปลวเพลิงที่กำลังลุกโชน เซียวจินเหยียนพูดว่า ข้ารู้สึกอ่อนเพลียแล้ว อยากจะพักผ่อนเสียหน่อย ในเวลาเดียวกันที่ประตูเสวียนอู่ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดแพทย์ฝึกหัดสีเทาอ่อน ก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาอย่างมั่นคง นางมีนามว่าหลิวเย่ซิน ดวงตาคู่นั้นกลับฉายแววสงบนิ่งและลึกซึ้งเกินกว่าอายุ นางเงยหน้าขึ้นมองหมู่พระที่นั่งสูงตระหง่าน ที่ซึ่งคนทั่วไปอาจมองเห็นเพียงความยิ่งใหญ่โอ่อ่า แต่สำหรับนางแล้ว ที่นี่คือกรงทองอันงดงามที่กักขังความจริง และกลืนกินชีวิตของครอบครัวนางไปได้ หลิวเย่ซินคิดในใจ ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้ากลับมาแล้ว วังหลวงแห่งนี้ ดินแดนที่มอบความตายให้ท่าน จะต้องเป็นที่ที่คืนความยุติธรรมให้ตระกูลหลิวของเราให้ได้จงได้ นางสูดลมหายใจเข้าลึก กักเก็บความแค้นและความมุ่งมั่นทั้งหมดไว้ภายใต้ดวงตาที่สงบนิ่ง ก่อนจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ก้าวเข้าสู่ใจกลางของอำนาจ อันตรายและความลับที่รอวันถูกเปิดโปง วังหลวงจินหลิงในยามเหมัน ได้ต้อนรับผู้มาเยือนสองคนในวันเดียวกัน คนหนึ่งซ่อนคมอยู่ใต้ปีกที่อ่อนแอ อีกคนซ่อนดาบไว้ในใจที่มุ่งมั่น ชะตากรรมของคนทั้งสองและแผ่นดินต้าเหลียง ได้เริ่มหมุนวงล้อของมันแล้วอย่างเงียบๆ
บทที่2ฉบับเต็ม พิษไร้เงา ตำหนักแก้วกุหลาบ ชื่ออันแสนไพเราะงดงาม บัดนี้กลับอวนไปด้วยบรรยากาศแห่งความตื่นตระหนกและสิ้นหวัง กลิ่นยาต้มที่เข้มข้นจนขมปร่า ลอยประปนกับกลิ่นเครื่องหอมราคาแพง กลายเป็นกลิ่นที่น่าคลื่นเหียน ชวนให้หายใจติดขัด เหล่านางกำนัลและขันทีวิ่งวุ่นกันขวักไขว่ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด เสียงย่ำเท้าที่รีบร้อน และเสียงกระซิบกระซาบที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ดังระงมไปทั่ว บนแท่นบรรทมที่สลักสลาอย่างวิจิตรปูด้วยผ้าไหมปักดิ้นทองลายหงคู่ ร่างอรชรของหลี่กุ้ยเฟย พระสนมองค์โปรดที่สุดของฮ่องเต้ในยามนี้ นอนทอดกายอย่างอ่อนแรง อาภรณ์สีแดงสดที่เคยขับให้ผิวของนางผุดผ่องดุจหยกขาว บัดนี้กลับขับเน้นให้ใบหน้าของนางซีดเซียวราวกับกระดาษ ริมฝีปากที่เคยแดงระเรื่อ กลับกลายเป็นสีเขียวคล้ำน่ากลัว ดวงตาที่เคยหวานเชื่อม ปรือปรอยอย่างไร้เรี่ยวแรงทรวงอกที่เคยอวบอิ่ม กระเพื่อมไหวอย่างยากลำบาก ทุกครั้งที่นางพยายามสูดลมหายใจ จะมีเสียงครืดคราดดังออกมาจากลำคอ ราวกับถูกบีบรัดด้วยมือที่มองไม่เห็น รอบแท่นบรรทม เหล่าแพทย์หลวงชั้นนำของแคว้นต้าเหลียง ยืนออกันอยู่ สีหน้าแต่ละคนล้วนเคร่งเครียดและอัดจนหนทาง หัวหน้าแพทย์หลวงแซ่จาง ผู้มีผมขาวโพลนและหนวดเครายาวเฟิ้มกำลังจับชีพจรที่ข้อมือบางของพระสนมเป็นครั้งที่สามคิ้วของเขาขมวดมิ่มจนแทบจะผูกติดกัน หัวหน้าแพทย์หลวงจางกล่าวเสียงเครียด แปลก แปลกยิ่งนะ ชีพจรแผ่วเบา แต่ไม่ขาดช่วง ไม่เหมือนอาการป่วยไข้ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของพิษแม้แต่น้อย พลันนั้น เสียงทรงอำนาจที่เปี่ยมด้วยพระพิโรธก็ดังขึ้นจากประตูห้องทำเอาทุกคนสะดุ้งสุดตัว และเรียบคุกเข่าลงกับพื้นฮ่องเต้ ไร้ประโยชน์สิ้นดี พวกเจ้าเป็นถึงแพทย์หลวงของราชสำนัก กินเงินเดือนหลวง แต่กลับรักษาอาการป่วยของพระสนมเพียงคนเดียวไม่ได้ หากกุ้ยเฟยเป็นอะไรไป พวกเจ้าทุกคนก็เตรียมตัวไปอยู่เป็นเพื่อนในปรโลกได้เลย ร่างสูงหง่าในชุดคลุมมังกรสีเหลืองอร่ามของฮ่องเต้ก้าวเข้ามา พระพักตร์บึ้งตึง ดวงเนตรวาโรจน์ด้วยโทสะ หลิวเยว่ซินในชุดแพทย์ฝึกหัดสีเทาเรียบง่าย คุกเข่าอยู่เงียบๆที่มุมห้องห่างจากกลุ่มคน สายตาของนางไม่ได้จับจ้องไปยังพระสนมหรือฮ่องเต้ที่น่าเกรงขาม แต่กลับกวาดสำรวจไปทั่วห้องอย่างรวดเร็วและละเอียดละออ หน้าต่างทุกบานปิดสนิท อาหารและเครื่องดื่มบนโต๊ะยังไม่ถูกแตะต้อง แล้วสายตาของนางก็หยุดลงที่กระถางกำยานทองแหลงสลุลายที่มุมห้อง
ควันสีขาวจางๆยังคงลอยอ้อยอิงออกมา เป็นกลิ่นหอมหวานของดอกสารพีที่หลี่กุ้ยเฟยโปรดปราน แต่สำหรับจมูกของเย่ซินที่ถูกฝึกฝนมาอย่างหนักหนา นางกลับได้กลิ่นที่ผิดเพี้ยนเจือปนอยู่ มันเป็นกลิ่นจางๆ คล้ายยางไม้แห้งที่ถูกเผา กลิ่นที่นางคุ้นเคย กลิ่นที่นางเคยอ่านบันทึกของบิดาด้วยใจที่สั่นสะท้าน เย่ซินคิดในใจ เสี่ยงหรือไม่เสี่ยง หากข้าพูดออกไปแล้วผิดพลาด ศีรษะของข้าคงหลุดจากบ่า แต่หากข้าเงียบ พระสนมอาจสิ้นไป และความจริงก็จะถูกฝังกลบไปตลอดกาล ข้าตัดสินใจแล้ว เย่ซินกล่าวขึ้นด้วยเสียงดังฟังชัด ฝ่าบาทได้โปรดประทานอภัยให้หม่อมฉันที่อาจหาล่วงเกิน ทุกสายตาในห้องหันมามองนางเป็นจุดเดียว ฮ่องเต้ขมวดพระขนงมองเด็กสาวในชุดเรียบง่าย ที่บังอาจพูดแทรกขึ้นมาฮ่องเต้ เจ้าเป็นใคร เย่ซิน หม่อมฉันหลิวเย่ซิน เป็นแพทย์ฝึกหัดพะยะค่ะ หัวหน้าแพทย์หลวงจาง เจ้าเป็นแค่ผู้ช่วยตัวเล็กๆ จะไปรู้อะไร เงียบปากไปเสีย เย่ซินกล่าวต่อกับฮ่องเต้ ได้โปรดให้โอกาสหม่อมฉันด้วยเถิดพะยะค่ะ ทูลฝ่าบาท อาการของพระสนมมิใช่การเจ็บป่วย แต่เป็นการถูกพิษพะยะค่ะ หัวหน้าแพทย์หลวงจางตวัดลั่น เหลวไหล ข้าบอกแล้วว่าตรวจชีพจรไม่พบพิษ เย่ซินกล่าวตอบอย่างใจเย็น พิษบางชนิดไม่แสดงออกทางชีพจร พิษชนิดนี้มีนามว่าเงานิทรา สกัดจากยางของต้นหญ้าฝันสลายที่ขึ้นในแถบทะเลทรายทางตะวันตก ตัวมันเองไม่มีอันตราย แต่เมื่อนำไปผสมกับกำยานดอกสารพีและจุดไฟ ไอพิษที่ระเหยออกมาจะค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจทำให้เลือดลมติดขัด ปอดทำงานช้าลง และหัวใจจะค่อยๆ หยุดเต้นในที่สุด ราวกับคนหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ทุกคำพูดของนางชัดเจนและหนักแน่นฮ่องเต้ทรงนิ่งฟัง ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยโทสะ บัดนี้เปลี่ยนเป็นความประหลาดใจ เย่ซินคลานเข่าเข้าไปยังกระถางกำยานอย่างรวดเร็ว หยิบก้านกำยานที่ยังไม่ถูกจุดขึ้นมาหนึ่งก้าน ชูให้ทุกคนเห็น กำยานนี้เมื่อมองผิวเผินก็เหมือนกำยานทั่วไป แต่หากดมใกล้ๆ จะได้กลิ่นยางไม้จางๆ นางกล่าวจบก็ใช้เล็บจิกลงไปที่ก้านกำยานแล้วหักออกเป็นสองท่อน ปะ ทุกคนเบิกตากว้างไม่เห็นว่าใจกลางของก้านกำยานนั้นกลวง และมีผงดำละเอียดบรรจุอยู่ภายใน เย่ซินกล่าวอย่างดังฟังชัด นี่คือหลักฐานพะยะค่ะ หัวหน้าแพทย์หลวงจางหน้าซีดเผือดราวกับไก่ต้ม เข่าอ่อนจนแทบจะทรุดตัวลงไปกับพื้นฮ่องเต้กล่าวเสียงชื่นชมอย่างยิ่ง ดี ดีมาก คนอย่างเจ้านี่แหละที่ราชสำนักต้องการ ทหารไปกุมตัวนางกำนัลที่ดูแลเครื่องหอมในตำหนักนี้มาสอบสวนให้หมด ฮ่องเต้กล่าวออกคำสั่ง เย่ซินข้าสั่งให้เจ้ารับผิดชอบการถอนพิษให้กุ้ยเฟยแต่เต็มผู้เดียว หากนางปลอดภัยข้าจะให้รางวัลเจ้าอย่างงามที่สุด เย่ซินกล่าวเสียงหนักแน่น หม่อมฉันรับด้วยเกล้าพะยะค่ะ นางรีบลุกขึ้นและออกคำสั่งกับเหล่านางกำนัลให้เตรียมสมุนไพรและอุปกรณ์ต่างๆอย่างคล่องแคล่วท่ามกลางสายตาที่ทั้งทึ่งและอิจฉาของเหล่าแพทย์หลวงคนอื่นๆ ขณะที่มือของนางกำลังบดสมุนไพรอยู่นั้น ในสมองปรากฏภาพหน้ากระดาษสีเหลืองเก่าในตำราลับของบิดา หน้ากระดาษที่บันทึกคดีการสิ้นพระชนม์อย่างเป็นปริศนาของเว่ยเจาอี พระอาการคล้ายคนหลับไป แต่ชีพจรแผ่วเบา หายใจติดขัด ในห้องพบเพียงกลิ่นกำยานดอกสรพีที่ทรงโปรด น่าสงสัยว่าอาจเป็นพิษเงานิทรา หัวใจของเย่ซินพลันเยียบเย็นลง พิษชนิดเดียวกัน ดงไม้ชนิดเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เงามืดเมื่อ10 กว่าปีก่อน มันไม่เคยจางหายไปไหนเลย
บทที่ 3 ฉบับเต็ม การพบพานใต้เงาจันทร์ ข่าวเรื่องแพทย์หญิงฝึกหัดคนใหม่นามหลิวเยซิน สามารถวินิจฉัยยาพิษหายาก และช่วยชีวิตหลี่กุ้ยเฟยไว้ได้ทันท่วงที แพร่สะพัดไปทั่ววังหลวง ราวกับไฟลามทุ่งในชั่วข้ามคืน ชั่วพริบตาเดียว จากที่เป็นเพียงผู้ช่วยตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ บัดนี้นางกลายเป็นจุดสนใจของทุกผู้คน ของรางวัลพระราชทานจากฮ่องเต้หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ทั้งแพรพันเนื้อดี เครื่องประดับล้ำค่าและเงินทองมากมาย แต่สิ่งที่ตามมาด้วย คือสายตาหลากความหมายจากคนรอบข้าง สายตาชื่นชมและคนสงสัย สายตาอิจฉาริษยาที่ร้อนแรง และสายตาระแวดระวังจากเงามืดที่ไม่ปรากฏตัว เยซินรับมือกับทุกสิ่งด้วยความสงบนิ่งเช่นเคย นางมอบรางวัลส่วนใหญ่ให้แก่เหล่านางกำนัลและขันทีชั้นผู้น้อย เพื่อซื้อใจและลดแรงเสียทาน ยังคงทำหน้าที่ในกองแพทย์หลวงอย่างขยันขันแข็ง ไม่แสดงท่าทีหยิ่งผยองแม้แต่น้อย แต่ลึกลงไปในใจ นางรู้ดีว่าชีวิตที่เรียบง่ายของนางได้จบสิ้นลง และแล้วในบ่ายวันที่3หลังจากเหตุการณ์นั้นคำสั่งที่นางคาดการไว้ก็มาถึง ขันทีเฒ่าหลี่กงกงจากตำหนักไท่เหอมาด้วยตนเอง พร้อมกับคำเชิญจากองค์ชายสามเซียจินเหยียน การเดินทางไปยังตำหนักไท่เหอช่างแตกต่างจากการไปยังตำหนักแก้วกุหลาบอย่างสิ้นเชิง ที่นั่นเต็มไปด้วยสีสันและความวุ่นวาย แต่ที่นี่กลับเงียบสงัดและเรียบง่ายจนน่าใจหาย ตลอดทางเดินที่ทอดด้วยกรวดขาว เย่ซินไม่เห็นนางกำนัลหรือขันทีเดินขวักไขว่แม้แก่คนเดียว มีเพียงต้นไม้ที่ใบร่วงโรยตามฤดูกาลและลมหนาวที่พัดหวีดหวิวผ่านไป บรรยากาศช่างสมกับเป็นที่พำนักขององค์ชายผู้ถูกลืมเลือนโดยแท้ หลี่กงกงนำนางมายังห้องหนังสือที่นางเคยเห็นในความฝัน ห้องเดียวกับที่องค์ชายสามประทับอยู่เสมอ ภายในห้องมีเพียงโต๊ะหนังสือ ชั้นวางตำราที่อัดแน่น และภาพวาดดอกไม้ที่แขวนเด่นอยู่บนผนัง ทุกอย่างสะอาดสะอ้านแต่ไร้ซึ่งของประดับฟุ่มเฟือยใด เซียวจินเหยียนนั่งรออยู่แล้ว เขายังคงอยู่ในอาภรณ์สีขาวสะอาดตา แต่เป็นผ้าฝ้ายธรรมดาไม่ใช่ผ้าไหมสูงค่า ใบหน้ายังคงซีดเซียว และข้างกายมีเตาอุ่นมือทองเหลืองวางอยู่ เขากำลังจิบชาสมุนไพรอย่างเชื่องช้า เมื่อเห็นนางเข้ามา เขาก็แย้งยิ้มบางๆให้ เซียวจินเหยียน ไม่ต้องมากพิธีตามสบายเถิดแพทย์หญิงหลิว หลิวเย่ซิน ขอบพระทัยเพคะองค์ชาย เย่ซินนั่งลงอย่างระมัดระวัง วางกล่องยาไม้ไว้ข้างตัว สองมือประสานกันบนตัก หลังเหยียดตรง รอคอยอย่างอดทน เซียวจินเหยียน ข้าเรียกเจ้ามาวันนี้ไม่มีอะไรมาก เพียงอยากจะขอบใจเจ้าด้วยตัวเอง หากไม่ได้เจ้า หลี่กุ้ยเฟยคง และฝ่าบาทคงต้องโทมนัสอย่างยิ่ง เจ้าทำความดีความชอบครั้งใหญ่ให้ราชสำนัก หลิวเย่ซิน เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันเพคะ เซียวจินเหยียน ข้าได้ยินมาว่า พิษที่ใช้กับพระสนมคือ เงานิทรา ชื่อที่แม้แต่หัวหน้าแพทย์หลวงจางก็ยังไม่เคยได้ยิน เจ้าไปรู้เรื่องนี้มาจากที่ใดกัน คำถามมาถึงแล้ว ตรงไปตรงมาและไม่ทันได้ตั้งตัว เยซินรู้สึกราวกับถูกสายตาที่ดูอ่อนโยนนั้นอย่างลึกลงมาถึงก้นบึ้งของหัวใจ หลิวเยซิน หม่อมฉันเพียงเคยอ่านเจอในตำราแพทย์โบราณของตระกูลโดยบังเอิญเท่านั้นเพคะ ในตำราได้บรรยายถึงลักษณะของพิษและพืชที่ใช้สกัดไว้ หม่อมฉันเพียงจดจำได้เท่านั้น นับเป็นโชคดีอย่างยิ่งเพคะ เซียวจินเหยียน โชคดีหรือคือความสามารถกันแน่ แล้วในตำราของตระกูลเจ้าได้บอกถึงวิธีถอนพิษไว้ด้วยหรือไม่ หลิวเยซิน บอกไว้บ้างเพคะ แต่สมุนไพรที่ใช้บางตัวก็หายากยิ่งนัก เซียวจินเหยียน เช่นนั้นหรือน่าสนใจ ข้าเองก็ชอบอ่านตำราแปลกๆ โดยเฉพาะเรื่องพืชพันธุ์และสมุนไพร ว่ากันว่าพิษและยาคือสิ่งเดียวกัน อยู่ที่ปริมาณที่ใช้ แพทย์หญิงหลิวเห็นว่าจริงหรือไม่ หลิวเย่ซิน เป็นความจริงเพคะ ดอกปีอั้นที่งดงามก็มีพิษร้ายแรง รากของต้นลำโพงก็ใช้เป็นยาสลบได้ ทุกสิ่งมีสองด้านเสมอ บัดนี้นางรู้ทันแล้ว การสนทนานี้คือการทดสอบ คือการหยั่งลึก องค์ชายสามกำลังประเมินนาง เซียวจินเหยียน ทุกสิ่งล้วนมีสองด้าน เจ้าผู้ใดดี เช่นนั้นข้าคงต้องขอรบกวนสติปัญญาของเจ้าในอนาคตเสียแล้ว ตำราของตระกูลเจ้าช่างน่าสนใจนัก บางทีเราอาจจะแลกเปลี่ยนความรู้กัน คำว่าแลกเปลี่ยนความรู้ของเขาฟังดูเหมือนเป็นข้อเสนอ แต่สำหรับเย่ซินแล้ว มันคือการประกาศที่ชัดเจน เขารู้หรืออย่างน้อยก็สงสัย ว่านางมีความรู้มากกว่าที่แสดงออก และเขากำลังส่งสัญญาณว่าเขาต้องการความรู้นั้น หลิวเย่ซิน เป็นเกียรติของหม่อมชันเพคะ เซียวจินเหยียน ข้ารบกวนเวลาเจ้ามานานแล้ว เชิญกลับไปพักผ่อนเถิด ท่านลุงหลี่ไปส่งแพทย์หญิงหลิวด้วย เยซินถอยออกมาจากห้องหนังสือนั้นอย่างรอบนอบ เมื่อบานประตูไม้ปิดลง นางจึงได้พลอนลมหายใจที่กลั้นไว้โดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังของนางชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ ขณะเดินกลับออกมาตามทางเดินที่เงียบสงัด นางตระหนักได้อย่างชัดเจนแล้วว่า นางไม่ได้ถูกเรียกมาเพื่อรับคำชม แต่นางถูกเรียกมาเพื่อประเมินค่าต่างหาก และดูเหมือนว่านางจะผ่านการทดสอบนั้นแล้ว แต่คำถามที่น่ากลัวกว่าคือ องค์ชายผู้อ่อนแอขี้โรคที่นั่งอยู่ในตำหนักอันเงียบเหงาหลังนั้น ต้องการความสามารถของนางไปเพื่อการใดกันแน่
บทที่ 4 ฉบับเต็ม คลื่นใต้น้ำในกองแพทย์หลวง 3 วันหลังจากที่หลิวเย่ซินเข้าพบองค์ชายสาม ชีวิตของนางในกองแพทย์หลวงก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ภายนอกนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น แพทย์ฝึกหัดและนางกำนันที่เคยเมินเฉย บัดนี้กลับส่งยิ้มและคำทักทายมาให้แต่ไกล แม้แต่หัวหน้าแพทย์หลวงจางที่เคยตวาดนาง ก็ยังมีท่าทีเป็นมิตรขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แต่เย่ซินผู้เติบโตมากับตำราที่สอนให้แยกแยะรากไม้พิษกับสมุนไพรที่มีหน้าตาคล้ายกัน ย่อมมองออกว่ารอยยิ้มเหล่านั้นเป็นเพียงหน้ากากที่ฉาบไว้บนความอิจฉาและไม่เป็นมิตร นางรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นที่พัดอยู่รอบตัวอยู่เสมอ ทุกการกระทำของนางถูกจับจ้อง ทุกคำพูดถูกนำไปตีความ คลื่นใต้น้ำกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ รอคอยเวลาที่จะซัดกระหน่ำใส่เรือน้อยของนางให้ล่มลง โอกาสของพวกเขาก็มาถึงในไม่ช้า เช้าวันหนึ่ง หัวหน้าแพทย์หลวงจางเรียกเย่ซินไปพบ เขามอบหมายงานใหม่ให้นางด้วยรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นผิดปกติ หัวหน้าแพทย์หลวงจาง แพทย์หญิงหลิว ฝีมือของเจ้าเป็นที่ประจักษ์ยิ่งนัก วันนี้ข้าขอมอบหมายงานสำคัญให้เจ้า ซูเฟ พระสนมในตำหนักจือหลันทรงอ่อนเพลีย ข้าอยากให้เจ้าช่วยปรุงยาบำรุงชั้นเลือดตำรับ8สมบัติให้นางด้วยตนเอง ถือเป็นหน้าเป็นตาของกองแพทย์เรา ซูเฟ เป็นเพียงพระสนมชั้นเฟที่ไม่มีอำนาจหรือความโปรดปรานใดๆ การป่วยไข้ของนางเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การมอบหมายให้แพทย์ฝึกหัดอย่างนาง ปรุงยาตำรับสำคัญเช่นนี้ ถือเป็นการให้เกียรติอย่างสูง ทว่าเย่ซินกลับรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในน้ำเสียงที่ราบรื่นเกินไป เย่ซิน หม่อมฉันจะทำให้ดีที่สุดเพคะ เย่ซินไปยังห้องเก็บสมุนไพรเพื่อเบิกยาด้วยตนเอง นางตรวจสอบส่วนผสมทั้ง 8 อย่างด้วยความระมัดระวัง ทุกอย่างดูถูกต้องครบถ้วน ที่ห้องปรุงยา นางเริ่มลงมือด้วยความตั้งใจ นางคัดแยก บด และเตรียมสมุนไพรแต่ละชนิดอย่างพิถีพิถัน เมื่อมาถึงสมุนไพรตัวสุดท้าย คือตังกุย หรือรากโสมตังกุย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของยาบำรุงเลือดตำรับนี้ นางหยิบมันขึ้นมาเพื่อหั่นเป็นแผ่นบางๆ พลันนั้นมือของนางก็ชะงักงัน นางพลิกรากตังกุยแห้งในมือไปมา ผิวของมันดูไม่ต่างจากปกติ แต่เมื่อลองใช้เล็บจิกเบาๆ เนื้อสัมผัสกลับร่วนกว่าที่ควรจะเป็นเล็กน้อย นางยกมันขึ้นมาใกล้จมูกแล้วสูดดมลึกๆ ใช่แล้ว นอกจากกลิ่นหอมเฉพาะตัวของตังกุยแล้ว ยังมีกลิ่นดินจางๆที่แตกต่างเจือปนอยู่ เป็นกลิ่นที่คนทั่วไปไม่มีทางแยกออก แต่สำหรับนางแล้วมันคือสัญญาณอันตราย นางรีบนำรากนั้นไปบดกับครกหินเล็กๆ เนื้อยาที่ออกมามีสีน้ำตาลเข้มกว่าปกติเล็กน้อย หัวใจของเย่ซินพลันเหยียบเย็น นี่ไม่ใช่ตังกุย แต่เป็นรากของด้าหวง หรือโกดน้ำเต้าป่าที่ถูกนำมาอบแห้งและรมควันให้มีกลิ่นคล้ายกัน ด้าหวงมีฤทธิ์เป็นยาระบายอย่างรุนแรง หากนำไปผสมในยาบำรุงขนาดนี้ แม้จะไม่ถึงตาย ก็จะทำให้ซูเฟเกิดอาการท้องร่วงปางตายได้ หากยานี้ถูกนำไปถวาย ชื่อเสียงที่นางเพิ่งสร้างมาก็จะพังพินาศในพริบตา ความโกรธแล่นริ้วขึ้นในอก แต่การโวยวายตอนนี้มีแต่จะเสียเปรียบ ข้าไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนทำ ข้าต้องตอบโต้ ในวิธีของข้า แผนการหนึ่งปรากฏขึ้นในความคิดอย่างรวดเร็ว นางแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เก็บยาชุดที่ถูกสับเปลี่ยนไว้อย่างดี แล้วเดินกลับไปยังห้องเก็บสมุนไพรอีกครั้ง โดยอ้างว่าทำยาหกและต้องการเบิกใหม่ คราวนี้นางเลือกสมุนไพรทุกอย่างด้วยตาตนเอง และนำกลับมาปรุงยาชุดใหม่จนสำเร็จ จากนั้นก็นำยาที่ถูกต้องไปถวายซูเฟ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ นางถือยาชุดที่ถูกสับเปลี่ยนเดินกลับมายังห้องปรุงยาใหญ่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีแพทย์หลวงและผู้ช่วยอยู่กันหลายคน นางแกล้งเดินผ่านโต๊ะทำงานของหมอหลวงสี แล้วก็สะดุดขาโต๊ะของตัวเองอย่างจัง ว้าย กริ๊ง เสียงของตกกระจัน ถาดไม้ที่บรรจุสมุนไพรบดแล้วหลุดจากมือของนาง เทกระจาดลงบนพื้นและโต๊ะทำงานของหมอหลวงสีได้พอดี ผงยาส่วนหนึ่งเปรอะเปื้อนอยู่บนแขนเสื้อของเขาที่กำลังนั่งอ่านตำราอยู่ เยว่ซิน ขอโทษเจ้าค่ะหมอหลวงสีข้าซุ่มซ่ามเอง หมอหลวงสี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพทย์หลวงอีกคน เอ๊ะ กลิ่นนี้มัน เหตุใดจึงมีกลิ่นของด้าหวงปนอยู่เล่า แพทย์หญิงหลิว เจ้าจะเอายาถ่ายไปทำอะไร คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหันมามองเป็นตาเดียว หมอหลวงสีหน้าซีดเผื่อทำที บ้าน่ะ นี่มันยาตำรับแปดสมบัตินี่หรือ เย่ซิน ใช่เจ้าค่ะ แต่ข้าก็สงสัยอยู่ว่าทำไมสีมันแปลกๆ ท่านดูสิคะ นี่มันไม่ใช่ตังกุยจริง ๆ ด้วยค่ะ บัดนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่หมอหลวงสี ผงยาเปรอะเปื้อนอยู่บนแขนเสื้อของเขา และเขาจะเป็นคนเบิกยาให้นางในตอนแรกอีก แม้จะไม่มีใครเห็นตอนเขาสับเปลี่ยนยา แต่สถานการณ์กลับมัดตัวเขาอย่างแน่นฟ้าง หมอหลวงสีข้าไม่รู้เรื่อง หัวหน้าแพทย์หลวงจางที่ได้ยินความวุ่นวายรีบเดินเข้ามา เมื่อเห็นหลักฐานคาตาและได้ยินเรื่องราวทั้งหมด แม้จะรู้ว่านี่เป็นฝีมือของคนของตนเอง แต่เพื่อให้รักษาหน้าตาของตัวเองและกองแพทย์หลวง เขาจึงต้องตวาดเสียงดัง สี นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าคิดจะทำเรื่องบัดซบอะไร สุดท้ายหมอหลวงสีผู้โชคร้ายก็ถูกลากตัวไปสอบสวน และลงโทษฐานประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนในกองแพทย์หลวงต่างรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น และนับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครกล้าหาเรื่องหลิวเยว่ซินอีกต่อไป ในคืนเดียวกันนั้น ที่ตำหนักไท่เหออันเงียบสงบ เซียวจินเหยียนกำลังอ่านรายงานบนกระดาษแผ่นเล็ก ที่ส่งมาโดยเครือข่ายเงาจันทร์ เนื้อหาในนั้นบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกองแพทย์หลวงวันนี้อย่างละเอียดทุกขั้นตอน เมื่ออ่านจบ มุมปากที่มักจะเรียบตึงขององค์ชายสามก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มอย่างหาได้ครั้ง เป็นรอยยิ้มที่ฉายแววชื่นชมอย่างแท้จริง เซียวจินเหยียน ไม่ใช่เพียงแค่กระต่ายไว้ที่เฉลียวฉลาด แต่ยังเป็นกระต่ายที่ซ่อนเขี้ยวเล็บอันคมกริบไว้อีกด้วย น่าสนใจ น่าสนใจยิ่งนัก เขาวางกระดาษลงบนเปลวเทียน มองมันมอดไหม้เป็นอัน ดวงตาของเขาทอประกายลุ่มลึกยิ่งกว่าเดิม ดูเหมือนว่า หมากตัวสำคัญที่สุดบนกระดานของเขา จะปรากฏตัวขึ้นแล้วล่ะสิ